สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้มีเรื่องราวสาระประโยชน์เกี่ยวกับบทรักมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าพฤติกรรมบนเตียงที่วัดความรักไม่ได้นะครับที่ผมต้องเลือกหัวข้อนี้มาพูดเพราะว่ามีสาวๆหลายคนเลยเข้าใจผิดแล้วก็มักถามผมมาที่ LINE แอดข้างล่างเนี่ย @เทรนเนอร์วิกเนี่ยนะครับ LINE แอดที่ผมมีไว้ให้คำปรึกษาเรื่องเพศสัมพันธ์และก็เรื่องความรักกับสาวๆที่มีปัญหาชีวิตและเอาตัวไม่รอดจนต้องมาปรึกษากันเนี่ยนะฮะอ่ะไอพฤติกรรมพวกเนี้ยผู้หญิงมักจะเข้าใจผิดวันนี้ผมเลือกมา4ข้อหลักๆที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าถ้าผู้ชายทำแบบนี้ด้วยเวลามีเพศสัมพันธ์หรือเวลามีบทรักกันเนี่ยแปลว่าผู้ชายรักนะครับจริงๆแล้วทั้ง4ข้อเลยนะผมสรุปให้ฟังก่อนนะทั้ง4ข้อเลยเนี่ยมันทำไปเพราะอารมณ์ใคร่อารมณ์ทางเพศอารมณ์เสน่หาปรารถนาทางเพศเป็นหลักนะครับรักหรือไม่รักบางคนอาจจะมีความรักเจือปนอยู่ด้วยหรือบางคนอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับเพราะแค่พฤติกรรมทางเพศเนี่ยผมสอนสาวๆบ่อยๆว่ามันไม่สามารถเอามาชี้วัดหรือบ่งชี้ได้ว่าผู้ชายเขารักคุณหรือไม่รักคุณนะครับอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงนะฮะผู้หญิงบางทีถ้าจะทำอะไรยากๆในเรื่องบนเตียงให้ผู้ชายเนี่ยทำให้เพราะว่ารักเขาแต่ผู้ชายไม่เหมือนกันผู้ชายบางทีถ้าจะทำอะไรยากๆในเรื่องบนเตียงหรือเรื่องที่บางทีผู้หญิงตกใจว่าเขาทำให้เนี่ยบางทีเขาทำเพราะความใคร่อารมณ์ทางเพศมันนำไปมันอินไปกับบทรักที่อยู่ตรงนั้นนะครับข้อหนึ่งเลยที่ผู้หญิงเข้าใจผิดเยอะที่สุดเลยนะฮะคือการที่ผู้ชาย burn ให้นะฮะ burn คืออะไร burn คือการทำ oral sex หรือการที่ผู้ชายใช้ลิ้นหรือใช้ปากที่น้องสาวของผู้หญิงนะครับอันนี้นะฮะต่อให้ผู้ชายเขาทำให้คุณนานแค่ไหนหรือเขาจะดูดดื่มกลืนกินน้ำรักของคุณหรือเขาจะแบบว่าพิศวาสน้องสาวของคุณหมกมุ่นอยู่นานแค่ไหนก็ตามมันไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ 100% ว่าเขาทำเพราะเขารักคุณนะฮะผู้ชายนะครับหลายคนนะครับรักผู้หญิงแต่ไม่ทำให้ก็มีบางคนรักผู้หญิงคนนี้มากๆแต่ไม่เคยใช้ปากหรือไม่เคย burn ให้ผู้หญิงคนนั้นเลยสักครั้งเดียวก็มีนะฮะดังนั้นไอ้พฤติกรรมข้อนี้มันเอามาวัดไม่ได้ว่าผู้ชายหรือไม่รักในขณะเดียวกันผู้ชายเจ้าชู้หลายๆคนหรือผู้ชายที่เขาสนุกกับพฤติกรรมทางเพศเนี่ยปล่อยตัวเต็มที่เนี่ยบางทีเขาก็ทำให้ผู้หญิงทุกคนทั้งที่ไม่ได้รู้สึกรักหรือเสน่หาอะไรเลยทำเพราะว่าตัวเองทำแล้วสนุกตัวเองทำแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศตัวเองทำแล้วรู้สึกว่าเอ้ยพอเห็นผู้หญิงเกิดความรู้สึกเสียวซ่านแล้วตัวผู้ชายยิ่งสนุกยิ่งเร้าใจยิ่งมันกว่าเดิมนะครับดังนั้นไอ้การที่เขา burn ให้ไม่ burn ให้ oral ให้ไม่ oral ให้เนี่ยนะฮะเอามาวัดไม่ได้ว่าเขารักหรือไม่รักนะครับสาวๆอย่าพลาดตรงเรื่องนี้นะครับสำคัญนะครับเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องที่สาวๆถามผมมาเยอะเหมือนกันแล้วก็มีผู้หญิงเข้าใจผิดเยอะเหมือนกันนะครับคือเรื่องของการใส่ถุงยางนะครับผมตกใจมากนะพอผมฟังเรื่องนี้ว่าผู้หญิงไทยหลายคนเลยคิดว่าการที่ผู้ชายไม่ใส่ถุงยางแปลว่าเขารักการที่ผู้ชายใส่ถุงยางแปลว่าไม่รักเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับการใส่ถุงยางหรือไม่ใส่ถุงยางผมจะบอกเลยนะด้วยความรู้สึกตัวผมนะและที่ผมคิดว่ามันควรจะเป็นนะคือผู้ชายที่ใส่ถุงยาง ถ้าเขาไม่ได้แต่งงานกับคุณแค่เป็นแฟนกันหรือแค่มีเพศสัมพันธ์กันแล้วเขาใส่ถุงยางกับคุณแปลว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าทุกวันนี้โรคติดต่อมันมีมากมายนะฮะง่ายๆเลยโรคที่เป็นร้ายแรงที่สุดสำหรับการมีเพศสัมพันธ์คือโรคเอดส์หรือเชื้อ HIV เนี่ยนะฮะมันติดต่อผ่านการมีเพศสัมพันธ์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเขาตรวจเลือดบ้างหรือเปล่านะฮะเขาเพิ่งจะมาคบกับคุณเป็นแฟนเพิ่งจะมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเขาใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยคุณจงพึงระลึกไว้เลยว่าเฮ้ยเขามีความรับผิดชอบตัวคุณปลอดภัยตัวเขาปลอดภัยนอกจากเรื่องโรคติดต่อยังมีเรื่องการตั้งครรภ์อีกนะฮะคุณเป็นแค่แฟนกันคุณเดทกันอยู่คุณเป็นคู่นอนกันแล้วเขาใส่ถุงยางเนี่ยมันคือปลอดภัยนะฮะคุณไม่ท้องนะฮะคุณปลอดภัยจากการตั้งท้องมากกว่า 90% นะครับดังนั้นเป็นเรื่องดีถ้าผู้ชายเขาใส่ถุงยางไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณนะฮะเขาอาจจะรักคุณก็ได้หรืออาจจะ ยังไงก็ได้แต่ที่สำคัญคือเขามีความรับผิดชอบทั้งต่อตัวเขาเองและต่อตัวคุณด้วยนะครับในขณะเดียวกันผู้ชายบางคนที่คุณบอกว่าเขาไม่ใส่ถุงยางแปลว่าเขารักคุณเฮ้ยผมจะบอกว่าเป็นความคิดความเชื่อที่ผิดมากๆนะฮะผู้ชายที่ไม่ใส่ถุงยางเนี่ยยิ่งถ้าคุณไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้แต่งงานกันนะเป็นแค่แฟนกันหรือเป็นแค่ คนคบกันหรือเป็นแค่ friend with benefit กันเนี่ยแล้วเขาไม่ใส่ถุงยางเนี่ยคุณเตรียมไว้เลยนะคุณเสี่ยงทั้งการตั้งครรภ์เสี่ยงทั้งการติดโรคติดต่อนะฮะแล้วที่สำคัญมันไม่ได้มาการันตีเลยว่าเขาไม่ใส่ถุงยางเพราะเขารักคุณนะครับเป็นผมนะถ้าผมรักใครนะแล้วผมยังไม่ได้แต่งงานกับคนคนนั้นผมจะใส่ถุงยางเพราะผมจะรู้สึกว่าเราและเขาปลอดภัยทั้งคู่ทั้งปัญหาการตั้งท้องก่อนเวลาอันควรแล้วก็ปัญหาเรื่องโรคติดต่อนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ผู้หญิงปรับความคิดสมัยนะครับการใส่ถุงยางไม่ใส่ถุงยางไม่เกี่ยวกับความรักแต่อย่างใดนะฮะแต่มันคือความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับอีกข้อหนึ่งที่ผู้หญิงมักจะเข้าใจผิดนั่นก็คือเวลามีเพศสัมพันธ์กันแล้วผู้ชายแบบโอ้โหกอดจูบแสดงความเสน่หาเหลือเกินเดี๋ยวจูบหน้าผากเดี๋ยวจูบปากบางคนหยิบเท้าผู้หญิงขึ้นมาจูบเลยจูบไม่พอมีการดูดนิ้วเท้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าถ้าผู้ชายทำอย่างนี้แปลว่าเขารักมากหรือเปล่านะฮะถ้าทำกอดหอมจูบในเวลาปกติมันเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกรักความรู้สึกเสน่หาแต่ถ้าทำในขณะมีเพศสัมพันธ์นะผมว่าส่วนใหญ่มันมาจากอารมณ์ทางเพศเหมือนกันมันเหมือนการที่ผู้ชายเบิร์นให้คุณหรือใช้ปากให้คุณเนี่ยนะฮะการที่เขาเอาเท้าคุณมาจูบหรือมาดูดนิ้วเท้าตอนที่ขณะกำลังร่วมรักกันอยู่เนี่ยมันคืออารมณ์ทางเพศที่มันเตลิดเปิดเปิงไปซึ่งมันก็วัดความรักไม่ได้อีกเช่นกันนะฮะดังนั้นสาวๆอย่าเข้าใจผิดนะฮะมาถึงข้อสุดท้ายนะฮะที่ผู้หญิงไทยเข้าใจผิดเยอะเหมือนกันก็คือการที่ผู้ชายเสร็จข้างนอกกับเสร็จข้างในนะฮะบางคนแฟนเสร็จข้างนอกตลอดมาไลน์มาถามผมบอกว่าโอ้แฟนไม่รักหนูเลยใช่ไหมคะโค้ชเขาไม่เคยเสร็จข้างในตัวหนูเลยเขาเสร็จข้างนอกตลอดเฮ้ยผมจะบอกนะในฐานะผมเป็นผู้ชายนะไอ้เสร็จข้างนอกน้องสาวหรือเสร็จข้างในน้องสาวเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความรักแต่อย่างใดมันเกี่ยวกับไอ้รสนิยมความสนุกในการมีเพศสัมพันธ์ครั้งนั้นๆอย่างตัวผมเองเนี่ยบางทีผมก็ชอบข้างในบางทีผมก็ชอบข้างนอกเพราะมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะฮะเวลาข้างนอกเนี่ยมันจะได้ความรู้สึกเหมือนเวลาเราดูหนังโป๊นะฮะเวลา ถ้าใครที่เคยดูหนังพิเศษหนังผู้ใหญ่เนี่ยจะเห็นเลยว่าเวลาฉากจบผู้ชายชอบเอาออกมาเสร็จข้างนอกนะฮะผู้ชายหลายๆคนก็เลยอยากจะทำพฤติกรรมแบบนั้นมันเหมือนการเลียนแบบนะฮะแล้วมันก็ทำให้รู้สึกตื่นเต้นกับภาพที่เห็นแต่บางคนที่บางทีอยู่ข้างในแล้วมันรู้สึกดีกว่ารู้สึกมีความสุขมากกว่าเขาก็ปล่อยให้มันเสร็จข้างในนะฮะถามว่าไอ้เสร็จสองแบบเนี้ยมันเกี่ยวกับการที่ผู้ชายจะรักผู้หญิงมากขึ้นหรือน้อยลงไหมไม่เกี่ยวเลย ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้นะครับก็เพื่อให้สาวๆแยกแยะได้ว่าแบบไหนคือเขาทำแล้วรักแบบไหนคือทำด้วยอารมณ์ทางเพศและความใคร่นะครับถ้าใครมีคำถามอยากถามผมเพิ่มเติมนะครับทักมาได้ที่ LINE แอดด้านล่างนี้นะครับ @เทรนเนอร์วิค หรือลงไปในที่คอมเมนต์แรกนะครับจะมีลิงก์ไลน์ผมอยู่นะครับหรือถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องเพศสัมพันธ์ในคอร์สออนไลน์สำหรับคู่รักที่อยู่กันมานานมีปัญหาเริ่มเบื่อหน่ายนะฮะผมแนะนำคอร์สฟิน Therapy นะครับเป็นคอร์สที่จะบำบัดให้คุณและเขาเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นในเรื่องความรักในเรื่องบทรักนะฮะในเรื่องการมีเพศสัมพันธ์แก้ปัญหาคู่รักที่อยู่กันมานานเริ่มหมด passion นะฮะคู่รักที่เคยผ่านการนอกใจทะเลาะกันบ่อยหรือเกิดความไม่เข้าใจกันในเรื่องบนเตียงเนี่ยนะฮะคอร์สฟิน Therapy จะช่วยให้คุณกลับมาเสร็จสมหวังด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ เวลามีบทรักคุณสัมผัสถึงคำว่าจุดสุดยอดหรือเปล่าครับคำว่าฟินเป็นยังไงเสร็จเป็นยังไงถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ฟิน Therapy มีคำตอบให้คุณนะครับ คอร์สใหม่ของผมคอร์สนี้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้สาวๆและคนรักของคุณ ได้นำพาบทรักของทั้งสองคนให้เสร็จจนถึงขั้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดน้องเคในท่าต่างๆผมคัดสรรท่าทางในการนวดมากถึง 20 ท่านะฮะรวมไปถึงเทคนิคในการใช้ปากทำ oral sex ให้ผู้ชายนะครับทำยังไงให้เขาถึงจุดสุดยอดคาปากของคุณนะครับในฟิน Therapy จะมีกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆสาวๆคนไหนที่เสร็จยากเวลามีกิจกรรมรักเนี่ยจะนำพาตนเองไปถึงจุดสุดยอดได้ยังไงนะฮะผมรังสรรค์บทเรียนขึ้นมาให้สาวๆรู้จักสัมผัสเล่นกับตัวเองนะครับทั้งจากการใช้มือการใช้อุปกรณ์ของเล่นต่างๆผมจะสาธิตให้สาวๆดูแบบละเอียดชัดเจนทำให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับหรือแม้แต่ท่ารักนอกระบบนะฮะท่ารัก outdoor ในรถทำยังไงในห้องน้ำทำยังไงผมเอามาฝากกันในท่าต่างๆให้คุณได้นำมาบำบัดความรักของคุณให้มันสดใสซาบซ่านขึ้นกว่าเดิมนะครับปัญหาของคนรักที่เคยนอกใจแล้วกลับมามีเซ็กกันใหม่ไม่ได้นะฮะจะแก้ไขยังไงให้คุณสองคนเนี่ยคืนดีกันแล้วและสามารถไปมีเซ็กกันได้เหมือนเดิมรวมไปถึงคู่รักที่ passion กำลังจะหมดนะฮะมีวิธีการปรุงแต่งให้ passion มันคึกคักสดใสขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะฮะผมจะอธิบายในทุกบทเรียนทั้ง10บทเรียนเนี่ยอย่างละเอียดเป็นแบบฝึกหัดให้คุณทำไปพร้อมๆกับสิ่งที่ผมอธิบายและสอนคุณนะครับถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสคำว่าถึงจุดสุดยอด ฟิน Therapy จะบำบัดให้คุณเสร็จถึงขั้นสุดครับแล้วเจอกันครับ